ม,ม่ขอเข้าใกล้พอ่อเลยขอเข้าใกล้พ่อเลยขอเข้าใกล้พ่อเลยได้ไหมได้ไหมขอเข้าใกล้พ่อหน่อยได้ไหมเอาไม่ได้เหรอขอจับตัวพ่อหน่อยดิ๋ยวดูดูขอจับตัวพ่อหน่อยดิขอเข้าใกล้พ่อหน่อยโอ้ยขอจับหน่อยสิเราแบ่งกันใช้ดิเออ จับหน่อยเขอจับหน,หน่อยนึงเอาหเหรอเก็บไว้เก็บไว้คอ,องคนเดียวเหรออนะหมั่นหน้าหมั่นหน้าหมั่นหมั่นขอจับหน่อยไม่ได้เหรอยื่นแขน,หน,หนจับนิดนึงจับหน่อยนะ จับหน่อยนะขอจับหน่อยขอจับหน่อยเลขอจับน้อยขอจับพ่อหน่อยอดตกใจ พอจับไม่ไดยอาจับอาแม่จับหนูก็ได้จับหนูได้ไหมจับหนูได้แต่หนูไม่หวงแต่จับพ่อได้ไหมคนกวนอ่ะอาแม่จับหนูจับหนูแม่ขอจับหนูเออนูดิมาสองมาตรฐานอะแม่ขอจับพ่อหน่อยนะไม่อ่ะชั่วโมงของหนูเหรอชั่วโมงของหนูอาแม่จับหนูก็ได้แม่จับหนูอาแม่จับหนูจับหนูได้ใช่ไหมแม่จับพ่อได้ไหม หนูได้ไหมขอจับหนูได้ไหมเออขอจับหนูก็จับได้อะ่ะหนูก็เต็มใจให้แม่จับหนูอะ่ะกระตุกหนวดทําไมอะ่ะเออตุกหนวดทําไมแ,แม่ขอจับพ่อหน่อยได้ไหมขอจับโอ๊ยนี่หนูกัดนิ้วโป้งแม่ทาไมหน่วงทําไมพ่อเนี่ยวา <c oughs> ไว้มีรักล้วโป้ง